สวัสดีครับท่านที่เคารพครับวันนี้เราอยู่กันที่โฮจิมินห์ซิตี้นะครับ ผมเข้ามาตรวจสุขภาพ เพื่อที่จะทำ Work Permit นะครับ แล้วก็มีการแนะนำอาหารเที่ยง แล้วผมก็เลือกที่จะ ทานอาหารอินเดียนะครับ <coughs> เราอยู่กันที่บาบาคิทเช่นนะครับ ก็เป็นร้านอาหารอินเดียที่ มีเชฟเป็นคนอินเดีย แล้วก็ลูกค้าก็มากมายด้วยคนยุโรปแล้วก็คนอินเดียนะครับ รวมถึงคนไทย แบบบ้านๆอย่างผมก็เข้ามาด้วย นี่คือบรรยากาศในร้านนะครับ นี่คือบรรยากาศร้านของเขานะครับ ก็มีการจัด สไตล์ที่หลากหลายนะครับ มีร้าน ที่อยู่ใน ห้อง แอร์นะครับ แล้วก็มีแบบอยู่ นอกห้องแอร์นะครับ เราพาท่าน มาดูบรรยากาศ ด้านนอกที่เราเลือกนั่งกันนะครับ แล้วก็เข้าใจว่าจะมีแบบ กลางคืนที่จะ มีสไตล์แบบ outdoor นะครับ ก็หาพื้นที่อย่างนี้ ยากพอสมควรนะครับ เป็นพื้นที่โล่งๆ กว้างๆ ในโฮจิมินห์ซิตี้นะครับ ผมพาไปดูครัวเปิดนะครับของบาบาคิทเช่นนะครับ ซึ่งเราจะเห็นวิธีการทำ โรตีในสไตล์อินเดียแท้ๆ ของเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เมนูไทยในร้านอินเดียนี่มีเยอะหลายเมนูเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูด้วยนะครับ
थोड़ी लड़की है।
Sir, what is it?
ये साउथ पराठा।
อ่า
अभी तो उसको दिखाया था मैंने बना।
นี่ก็สไตล์ของโรตีแล้วครับ สไตล์โรตีแล้วเขามี โรตีโอ่งด้วย Can take a photo?
Yeah, sure. But don't touch here, huh?
Oh, okay.
Very hot.
Hot, very hot. Thank you very much. อ๋อ นี่นะครับ เป็นโอ่งสำหรับทำโรตีของเขานะครับ น่าสนใจจริงๆนะครับ นี่เป็นครัวเปิดนะครับ
दस मिलियन देगा मेरे को तो मैं उठा देगा फिर।
อ่า Thank you so much. Yeah.
बोलो उसको एक बार गिरा के देखे।
จากที่อบโอ่งนะครับ เขาก็จะมีแบบ จี่นะครับ คงจะใช้คำว่าจี่ ถ้าทอดน่าจะน้ำมันมากกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเมืองไทยของเราก็จะออกสไตล์ทอดนะครับ ดูแป้งแล้วดูจะนุ่มนะครับ อืม ครับ อืม หอมมากครับ ดนตรีก็หอมมาก แล้วก็อย่างที่ผมเรียนไว้นะครับว่าที่นี่ หุ้นส่วนของเขาก็เป็นคนยุโรปตาน้ำข้าวนี่แหละครับ แต่ว่ามี service mind ที่ดีมากนะครับ ออกมาต้อนรับลูกค้ามาพูดคุยกับเรา รวมถึงถ่ายรูปด้วย พร้อมทั้งเล่าเราว่ามี เอ่อ เชฟเป็นคนไทยในเมนูไทยหลายเมนูเลยทีเดียวนะครับ แล้วมีชาของเขาด้วยนะครับ I nấu được.
Really?
Yeah.
Anh nấu được trà Thái này.
อ่าอันอัน nấu được.
Ờ, anh giỏi không?
อยู่เมืองไทยผมก็เป็นเจ้าพ่อ ชาเย็นนะครับ อยู่ที่นี่ หากินยากเขาแนะนำผมจะมาลองนะครับว่ารสชาติของเขา จะดีแค่ไหนนะ ครับ
Mọi người chẳng có ngọt. Nghe mọi người chẳng có ngọt.
Chọn rồi hả? Không. Tùy tiên.
Bao nhiêu tiền? Bao nhiêu? Bao nhiêu một ly?
Ờ, bốn mươi lăm, bốn mươi lăm ngàn.
Better. Not street food.
Ừ?
Is it good?
Street food cheaper.
Được không?
Không ngọt. Không ngọt. Không ngọt, không ngon. ปลาดุกฟู
Barbecue.
นี่ครับปลาดุกฟูของเขา อืม เมนูแรกนะครับ
Uh, it's uh, tandoori chicken.
อืม
It's very hot, careful.
เขาว่ากันไป What is menu?
Gà nướng.
อันนั้น ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้ง อืมนี่ต้มยำของเขานะครับ ครับยำปลาดุกฟูของเขา ที่ร้านบาบาคิทเช่นนะครับ ร้านอาหารอินเดียแท้ๆ แต่ก็มีเมนูไทย
Well,
อย่า
cheese, no?
ในตอนนี้อาหารมาครบแล้วนะครับ เป็นบิยานี่ แล้วก็โรตีนะครับ
Bánh nè. Nè, cà ri. Ăn với bánh. Ừ, bánh mì nữa.
อืม อ่ะ อังเดิร์อันแอม ต้มยำกุ้งไม่ผ่านนะครับ เป็นแบบ ประยุกต์ ก็ไม่ว่ากัน เพราะว่า คงจะอยากจะทำให้กินได้หลายๆชาติ หรือว่า ถูกปากของคนโดยทั่วๆไป